โอเคนะครับกลับมาในเกม Far Cry นะครับใน part special นะครับภารกิจพิชิตปลาเค็มนะครับเรามา เล่นต่อนะครับหลังจากที่ <coughs> เรายึดค่ายปลาเค็มไป2ค่ายนะครับเราจะมายึดอีกนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย สักครู่ครับอ๋อเราอยู่นี้ฮะคือค่ายปลาเค็มนี้อยู่1ค่ายครับเราต้องไปค่ายนู้นครับ ประเด็นคือเราจะไปยังไงเหรอเดี๋ยวดูซิตรงนู้นมีตรงนี้มีรถ ขอรถนะแจ๊ โอเคไปดีกว่าจ้า เอาแล้วนั่นอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ shit นี่คือความรู้สึกที่คุณต้องกลับมาพากย์ใหม่อีกรอบ <laughs> แม่งตายเฉยเลยโอ้ โอเคครับเราจะไปใหม่ฮะโอ้ ปวดหัวเลยแล้วกูต้องมากดแมปใหม่อีกอ๋อ ไปครับขึ้นรถ โอเคขึ้นรถดีกว่า คนนี้ขี่ไปครับ แมน อย่านะยังมีรถส่วนอีกนะโอเคไม่มี โอเคครับ นี่เรามีถนนให้ถนนนี้ไปเราก็ใช้ถนนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องรวบรัดอะไรมากครับ แหมวิวสวยจริงๆฮะ ขี่แบบไม่ต้องมองเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอ้า fuck you ได้ไปเลยเดี๋ยวหมูตายไปเอาหมูหายชิบหายแล้วผีหลอกคุณหรือเปล่าเอ้ย อ้าว อะไรทำไมมันสะดุดอะไร อะไรวะเนินแค่นี้มึงสะดุดโอ้ เอากระตุก โอเค frame rate กระตุก <laughs> frame rate drop มา drop ไปเมื่อกี้ช่วงหนึ่งโอเค ไปต่อครับแมน นี่อะไรเนี่ย โอ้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 โอเค ครับเอ้ยเหมือนมีคนเห็นอย่าใจเย็น เอาหมาโอ้ what the fuck เดี๋ยวกูมาทำอะไรนี่เนี่ย เดี๋ยว อ๋อมายูเทิร์นรถเนี่ย โอเค โอ้ shit ลงก่อนลงฮิว เอื้อ โอ้ยถ้าค่ายนั้นมันจะยากนะ กูเปลี่ยนค่ายเหอะนะฮะ มาที่ใหม่ก็จบ ตอนแรกว่าจะยึดค่ายนะเราไปยึดค่ายก่อนดีกว่า โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว โอ้พวกเรา โอ้โห เดี๋ยว นั่นโอ้โห เดี๋ยวค่อยๆลงครับค่อยๆลง ใจร่มๆใจร่มๆโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอื้อ Holy fuck เอื้อ หลับเลย อะไรครับ เอื้ออุ้ยเดี๋ยวมันเห็นแล้ว ขาขาดเลย อะไรเดี๋ยวไอ้พวกขาปลาเค็มเถื่อนอ้าวไปไหนแล้ว เอื้อเดี๋ยวใจร่มๆ ใจร่มๆโอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเอื้อเอาไม่ตายชิบหายแล้ว โอเค headshot หลับไปเลย หลับไป เอาเฮ้ยอ้าว เดี๋ยวใจเย็นนี่อะไร โอเคหลับเลย อะไรครับ reload ก่อน เอาอะไรวะเสียงอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย อ้า ไอ้สองเดี๋ยวฮิว โอเคโอ้ยไอ้สองโอ้ยฮิว เดี๋ยว อ๋อ ไอ้สดตึกเอ้ยเวนเอ้ย วันหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวอุ้ยมึงมาทำไมเดี๋ยว Holy fuck Holy fuck Holy fuck เดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวอะไร อุ้ยเดี๋ยวมึงออกไปก่อน โอ้ fuck fuck you โอ้ย ใครยิงอะไรวะ เอาโอ้โห โอ้โห แบบนี้เลย โอเคหนึ่งครับ สักครู่ครับเกิดสงครามกลาง หมู่บ้านแล้วครับ โอ้แล้วแบบที่ฮิวที่กูเก็บมาทั้งหมดนี้หายโอ้ ฟันหัวแม่งไปไหนแล้ววะ เอาอะไรใครยิงอะไรกูเนี่ยเอาเดี๋ยว อะไร1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก โอเคคุณเด้ โอ้เอาแล้วใครปลาอะไรมาอีกอะ เดี๋ยวใส่ลมๆเอาเฮ้ยอะไรไหน ใครยิงอะไรวะ ไหนอะ เอานี่เอง ยิงแม่งให้เป็นอัมพาตเลย โอเค รอสุนสไนไปหมดเลยฮะ อยากออกมาบนเนี่ยอยากออกปะ จะออกมาปะ ไม่เอานะอย่ายุ่งกับเรา โอ้ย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  นี่1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก เอาไม่ตายเอื้อเอื้อเอื้อเดี๋ยว ยังอีกเอื้อช็อตเลย โอเคหลับในเลย เราต้องโดของก่อนครับ มีอะไรก็ไม่รู้นี่ AK ไม่เอา โอเค ดีนะ ที่มีรถให้เรา ถ้าไม่เดี๋ยวนะ เอา <laughs> ลืมเนื้อเสือไม่ได้ครับ มา สก โอเค อิว แล้วก็สกิน อยู่ก่อนเลย จุดมุ่งหมายเราอยู่ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมครับ ไป แหมไม่ได้บูแบบนี้มากี่วันแล้ววะ อ้าวแล้วนี่ที่อ้าว เอ้า ไอเราก็นึกว่าจะ โอ้โหนี่มันที่อาบน้ำ เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีเพชรเลยเหรอ จะได้เก็บของซะหน่อย เขียน reload ก่อนในนี้น่าจะมีไม่มีเว้ยมีเว้ย แหมดีจริงดีจิมจิม ดีจิมจิมตรงไหนอันนี้ไง โอเค โหได้กระสุน handgun อะไรวะไม่ค่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้น อ้า multi kill <laughs> อ้าว what the fuck เดี๋ยว อ้าว snipe กูปืนไหนวะ นี่ไง snipe กูปืนนี้ไหน โอ้ my god ตายเลย แหมไม่ได้แดกหรอกครับ มึงสไนอย่างเรา เอาเดี๋ยวคือภารกิจปลาเค็มกูมาทำปลาเค็มนี่หว่าเดี๋ยว อ้าวเจอแล้ว เอ้าไม่โดนหัวชิบหายแล้ว เอ้าไม่โดน โอ้เดี๋ยวไอ้เชี่ยมียิงพลาดได้ไงวะ เอ้าไม่ชิบหายแล้วระยำแล้วไง อุ้ย ไม่ได้แดกแล้วมันอะ เดี๋ยว มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมนี่เทคเลย เอาไหน แม่งยิงอย่างเงี้ยแล้วกัน เดี๋ยวนะเรามาล่าโอ้โห part นี้สงสัยจะได้แค่ จะได้สักนิดหนึ่งฮะคือสัก เรามายึดค่ายสักค่ายหนึ่งอะปลาเค็มนะฮะคือแม่งเล่นมานานละ โอเค เราเล่นมานานแล้วครับ นะตรงนี้มีจระไม่ใช่จระเข้มีจระเข้ไหม ไม่น่าจะเหลือฮะน่าจะมีฮะ เอาจังซี่กันแล้วกันเอาจังซี่กันแล้วกันอ้อโอเค ไปดีกว่า ผมไม่มีแล้วครับ ความเยอะเดี๋ยว เราจะวายครับอ่ะโอ้โหไอเคเดี๋ยว แม่งไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ เรียบร้อย ทีแม่งเลยคอกโคได โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมีไหนวะ โอ้โห เอื้อล่วงเลยนะ อ้าวแล้วควายไล่ขวิดเดี๋ยวผมวิ่งก่อนเลย เดี๋ยวอย่านะ เอื้อควายขวิดตายเลย ใช่ปะ You arrive เอื้อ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 เอาไม่ตายเฮีย เอื้อตายไหม เอื้อเอ้าเดี๋ยว เอื้อร้อยเดี๋ยวใจเย็นแม่งนายอยู่ไหนวะ ไหน นี่เนี่ยโอ้ยไอ้สดนี่ headshot เลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราควรที่จะไปด้านบนนะฮะ อ๋อแล้วควายทำอะไรกันนะ โอเค โอ้โห ควายแม่งอย่างเยอะ ได้โปรดอย่าทำเราเลย มายึดค่าย โอ้โหค่ายนี้ฮะ ต้องบอกได้ว่า เป็นค่ายที่อ้าว What โอ้ ไอควาย เข้าใจความรู้สึกไหมเล่นมาตั้งนานเนี่ยแล้วกูต้องมาวิ่งหันหนีควายเนี่ยโอ้มันใช่เรื่องไหม โอ้ ตายแล้วกู เจอควายฆ่า ในเมื่อมันไปข้างข้างไม่ได้ไปข้างหน้าก็ได้วะ เอามีหมาด้วยเช็ดเข้ เดี๋ยว ค่อยๆเก็บ จะทำสงครามครับ จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งทำงานใหญ่ ใจต้องนิ่งอ้าวแล้วมัน เวท headshot เลยอ้าวชิบหายแล้วหมามาโอ้ fuck โอเค ห้าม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 เลย ห้ามเลย เดี๋ยว เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย เดี๋ยวมึงอะไรเนี่ยฮะ ไอ้สองนี่มึงอะเดี๋ยวฮิวก่อน อย่าเด็ดขาด นี่แน่ ตายยัง มีรถมาเหรอ มีอีกเหรอ ผมนี่วิ่งเข้ามานะเดี๋ยว เหมือนจะมาทางนี้ปะ อ้าว เฮ้ยพี่มึงอะนี่แน่ โอ้ย เดี๋ยว ไหนใจเย็นใจเย็นทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งโอ้ shit โอเค ไหนวะ นี่แน่นี่แน่ นี่ fuck up โอ้เดี๋ยว นี่ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งเดี๋ยว เอาตายอย่างนั้นนะเอา ไม่ตายอีกเอา โอ้โห อะไรวะมันมาอะไร มันมาอีกวะเนี่ย อย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลัง โอ้ fuck fuck you fuck you อ้าวอะไรวะ ไหนมีอะไรกัน เอาแม่ง หลบอ้าวแม่งชิบหายแล้ว นี่ เรียบร้อยครับในที่สุด เราก็ทำลายไม่ใช่ทำลายเขาเรียกว่าอะไรยึด ที่ค้าปลาเค็มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่จบไปแล้วครับ รีแพร์ได้ไหมเรียกกำลังเสริม คงไม่ต้องแล้วนะ เนื้อหมาคงไม่ต้องใช้ครับ โอเคเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อน มีอะไรมั่ง มีอะไรบ้างมีอะไรมั่ง รูปคำปาตังก้าปาตังกี้ก่อน มีอะไรวะเก็บก่อน โอเค
It was beautiful once. It will be again.
นี่เนี่ย โอ้โหได้เงินมาเยอะครับ คุ้มค่ามาก ไปเราไป ทำการซื้อขายเราสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ว้าวนี่มี เก็บก่อนเลย เก็บ โอเคนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมนะครับ Far Cry Special ภารกิจพิชิตปลาเค็มนะ part ที่2นะครับ ก็เป็นว่า มันทีเดียวนะครับ part นี้สนุกมากโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ